ใครที่ใช้แอปพลิเคชัน LINE นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลย เพราะว่าคุณอาจจะต้องจ่ายตังค์รายเดือนสำหรับการเก็บแชทข้อมูลค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ หลายคนอาจจะคุ้นกับ LINE Keep อยู่แล้วใช่ไหมที่เราเก็บข้อมูลของเราต่างๆ นานาในหลาย ๆ ประเภทใช่ไหมแต่ว่าถูกปิดตัวไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมปีที่แล้วค่ะ ล่าสุดค่ะ ในงาน LINE Conference Thailand 2025 เขาเปิดตัว LINE Premium ราคา 169 บาทต่อเดือนนะ ที่สมมติว่าเราจ่ายตังค์แล้วเนี่ย มันจะสามารถเข้าถึงฟีเจอร์ Message Backup ได้ เก็บแชท รูปวิดีโอ ไฟล์เอกสารต่างๆ แบบไม่หมดอายุค่ะ พร้อมนะที่เก็บข้อมูลเนี่ยสูงสุดเป็น 100 กิกเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการเปลี่ยนไอคอนของแอปนะ ฟอนต์ต่างๆเนี่ยการสร้างโปรไฟล์เสริมโลก2ใบ อย่างที่เรารู้กันนะคะ LINE เนี่ยน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่คู่กับเรามานาน เราใช้ทั้งคุยงาน คุยส่วนตัวขายของแล้วก็ใช้ LINE ค่ะ แต่ LINE เนี่ยก็มีปัญหาคาราคาซังมาโดยตลอดเลย คือรูปภาพวิดีโอไฟล์ต่างๆ พอส่งไปหาเพื่อนเนี่ยเปิดแป๊บเดียว 7 วันเท่านั้นหมดอายุเปิดดูไม่ได้แล้ว ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะดูได้ตลอดไป คุณก็จะต้องยอมจ่าย 169 บาทต่อเดือน เพื่อที่จะเก็บข้อมูลของ LINE ทั้งหมดไว้ค่ะ หรือจะสู้ย้ายไปแพลตฟอร์มอื่นๆ แทน อันนี้ก็คงเป็นไม่ได้เพราะเพื่อนเราอยู่ใน LINE หมดแล้วนะคะ คุณคิดยังไงจะจ่ายตังค์169 บาทหรือเปล่า คอมเมนต์มาค่ะ